สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าฟุตซอลยี่ห้อ Munich นะครับเป็นรองเท้าฟุตซอล สัญชาติสเปนนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวเป็นตัว Munich PRISMA นะครับ ไซส์ก็จะเป็น 40 นะครับ 6.57 แล้วก็ 26.6 นะครับไซส์มันก็จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกอะไรบ้าง ก็จะมีบอกบาร์โค้ดนะครับ เลขบาร์โค้ดตัวนี้ก็จะต้องตรงกับตัวเลขบาร์โค้ดข้างในรองเท้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะครับ BE 2726 ตัวนี้นะครับ ต้องตรงกันนะครับ กับรองเท้าข้างใน มาดูข้างในกันเลย เป็นไง เปิดออกมา ก็จะมาเจอ รองเท้า นะครับ ทาง Munich ก็จะให้ชุดเชือกมา 2 ชุดนะครับ ก็จะมี สีแดงแล้วก็สีขาว ขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีชุดพื้นนะครับ ก็จะให้ชุดพื้นมา 2 ชุดเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเขาให้ ชุดพื้นมา 2 ชุด มาดูที่ตัวรองเท้าก่อนแล้วกันนะครับ รองเท้านะครับ มาดูที่ตัวเลขตัวนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดก็จะตรงกับที่กล่องนะครับ ลงท้ายด้วย 266 นะครับ แล้วก็จะมีเลข BE นะครับ BE 2726 นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีทั้งสองข้าง ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะต้องตรงกันทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงกันนะครับ ดูตัวรองเท้ากันครับ ดู upper ด้านหน้าก่อนนะครับ upper ด้านหน้า upper ด้านหน้าก็จะเป็น ชุดนี้ก็จะเป็นชุด หนังนะครับ จะเป็นหนัง เลยนะครับ แล้วก็ upper ตัวที่ต่ำลงมาก็จะเป็นหนังกลับนะครับ จะใช้ทาง Munich ก็จะทำหนังกลับ ตัวนี้เป็นหนังกลับสีแดงนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ออกแบบมาได้อย่างสวยงามทีเดียว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พลาสติกเป็น PU นะครับ PU ข้างในก็จะเป็น รองเท้าก็จะเป็นผ้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้ทาง Munich ก็จะทำลวดลายออกมานะครับ จะทำเป็นลาย Kevlar นะครับ สีดำตัดแดง ก็ถือว่าลงตัวครับทำได้สวยงามนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ลิ้นของรองเท้าก็จะติดกับทาง upper ด้านหน้าขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะทำเป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ชิ้นเดียวกัน ยาวขึ้นมานะครับ ข้างในนะครับ ลิ้นรองเท้า ก็จะทำมาเหมือนแบบ slip on นะครับ เพื่อความกระชับมากขึ้นนะครับ เป็น slip on นะครับ สวยงามครับ ออกแบบมาได้ยอดเยี่ยมเลย นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ก็คล้ายๆจะมีโครงนะครับ โครงของรองเท้า แข็งๆเพื่ออะไร เพื่อป้องกัน เวลาเราอาจจะโดนเตะข้างหลังเนี่ยครับ ป้องกันข้อเท้าของเรา ไว้นะครับ ชุดพื้นนะครับ มาดูชุดพื้นกันบ้าง นะครับ ชุดพื้นก็จะเป็นชุดนี้ก็จะเป็นชุดโฟมนะครับ เป็นโฟม สีขาว นะครับ รองรับด้วยชุดพื้นนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นยาง นะครับ สีสันนะครับก็จะตัดกันสวยงามนะครับ ระหว่างสีเหลืองอ่อนกับสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีแถบดำตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ สวยงามครับสวยงาม มาดูด้านในกันบ้างนะครับ ด้านใน นี่นะครับ ด้านใน ของรองเท้า พื้นตัวที่ติดตัวที่ผมเอาออกมานะครับ ออกมาเนี่ยพื้นมันจะเป็นพื้นหนานะครับ ส้นมันจะหนานะครับ ส้นมันจะหนากว่า นะครับ กับพื้นอีกชุดหนึ่งที่ให้มาเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นพื้นบางธรรมดานะครับ อยู่กับ ผู้ใช้เลยครับ เลือกใช้เอาว่าจะชอบพื้นแบบไหนนะครับ พื้นจะเลือกพื้นธรรมดาก็ได้ หรือเป็นพื้นที่เสริมหลังส้นนะครับ ก็จะหนาขึ้นมานิดนึง ประมาณ5เซนเอ้ย5มิลนะครับ ข้างในนะครับ งานเย็บก็ถือว่าสวยงามนะครับ งานดีครับ เนียบมาก สวยครับ น้ำหนักผมว่า เบาใช้ได้นะครับ น้ำหนักใช้ได้เลย รองเท้าดีไซน์ออกมาสวย สวยมากๆ ผมว่า น่าใช้ครับ เป็นรองเท้าอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้ สำหรับคนที่ ศึกษาข้อมูลหรือว่า หา ตัวนี้อยู่นะครับ ผมว่าเป็นรองเท้าอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับ เดี๋ยว เป็นยังไงวันนี้ตอนเย็น เดี๋ยวได้ลองกัน วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ